Like a Hellcat.
สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาผ่าต่อนะครับไอ ตัววงจรบลูทูธตัวนี้นะครับ ก็ เป็น บอร์ดบลูทูธนะครับไอที่เป็น ไอตัวนี้เป็นบอร์ดบลูทูธเล็กๆนะครับที่ราคาก็หลักสิบนะครับตัวนี้ เป็น บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับตัวนี้เป็น วี เอช เอ็ม สามหนึ่งสี่ ครับตัวนี้เป็นบอร์ดขนาดเล็กนะ ใช้ไฟเลี้ยงก็ห้าโวลต์นะครับเสียบจาก ที่ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับตัวนี้ เนี่ย ก็เอามาใช้กับลำโพงคอมเก่านะครับตัวนี้เป็นลำโพงซับกับลำโพง กลางแหลมสองตัวนะครับตัวนี้ ก็ ดีกว่า เป็นการ DIY เอาลำโพง แบบนี้นะครับมาต่อใช้งานนะครับก็ ที่ต่อก็ไม่ยุ่งยากเนาะ ก็ตัวนี้เป็น แจ็ค สองจุดห้า นะครับก็เสียบช่องนี้ได้เลย เป็นช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ครับหรือเพื่อนๆจะเอามาต่อช่วงนี้ก็ได้ครับเนี่ย ถึงจะเป็น R ตรงกลางจะเป็นเก้าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น L นะครับ เนี่ย อันนี้เสียบอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับไม่ต้องไปแปลงยุ่งยาก ก็เสียบใช้งานได้เลยตรงนี้ ก็เอาไฟเลี้ยงก็มาต่อใช้งาน เนี่ย เครื่องก็ทำงานครับอ่าตอนนี้มันผมเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับพอเสียบใช้งานมันก็เชื่อมต่อใช้งานได้เลย พอเราอันนี้เดี๋ยวผม เชื่อมต่อให้ดูนะครับว่าเป็นตัวไหนนี่ฮะ วี เอช เอ็ม สามหนึ่งสี่ นะครับตัวนี้ อันนี้เชื่อมต่อไปแล้ว เนี่ยมันก็จะกระพริบช้าๆนะครับถ้ายังไม่เชื่อมต่อนี่มันจะกระพริบเร็วนะครับ เดี๋ยวผมออกก่อน เนี่ยเขาจะกระพริบเร็ว พอเราเชื่อมต่อ เนี่ยก็กระพริบช้านะครับ เนี่ย ใช้งานอยู่นะฮะ ก็ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากมายนะครับ ซื้อแค่บอร์ดบลูทูธตัวนี้มาก็มาเสียบใช้งานอย่างนี้ได้เลย หรือเพื่อนจะเอาไปไว้ในเครื่องก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้ต่อไฟแยกนะครับ จากตัวนี้นะก็เอา ใช้ ที่ชาร์จโทรศัพท์อันเก่านะครับ เอามาต่อข้างในนะครับ ก็อันนี้เอามาเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ หรือเพื่อนๆก็แบบนี้ก็ได้นะครับ เอาไปข้างนอกอย่างนี้ เพราะว่าสายสัญญาณก็ของเขาก็อยู่ข้างนอกอยู่แล้ว เราก็เสียบแบบนี้ใช้งานได้เลย ก็ไม่ต้องไปดัดแปลงเยอะนะครับ ก็แบบนี้ก็ได้ถ้าให้มันสวยงามก็เอาไปข้างใน หรือมันก็เอาอะไรมายึดติดอย่างนี้ก็ได้ครับ วงจรบอร์ดบลูทูธขนาดนี้นะ ก็ตัวนี้ก็ราคา ยี่สิบ กว่าบาทที่ผมซื้อมานะฮะตัวนี้ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาหลักสิบเลย ก็เพื่อนๆก็ลองซื้อมาต่อใช้งานดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์มากน้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ